เอ่อดูจากหน้าปกคลิปคุณก็คงรู้นะครับว่าคุณวันนี้คุณเข้ามาดูคลิปการรีวิวอะไรนะครับ จริง ๆ แล้วมันเป็นคิวของการรีวิวเจ้า สอง ตัวนี้นะครับหนึ่งก็คือเกาๆมั้งใช่ไหมไอตัว Mighty Strike Freedom นะครับของของบูธของของค่ายจีนอ่ะบูธเล็กอ่ะแล้วก็จริงๆอยากจะเปรียบเทียบกับตัวบันไดที่ผมทำสีไว้ด้วยแต่ ผมไม่ไหวแล้ว <laughs> ผมอยากเล่น Digivice มากนะครับ แล้วผมตั้งใจว่าผมจะไม่รีวิว Digivice จนกว่าว่าผมจะได้ stand มันมาครบนะครับ แต่ว่ากูอยากเล่นมากคนอื่นเขาเล่นไปกันจนจบแล้วพี่อีกคนหนึ่งในกลุ่มที่รู้จักกันแม่งก็ถ่ายมาโชว์ผมว่าเล่นไปถึงไหนแล้ว ซึ่งผมแบบไอ้เหี้ยกูอยากเล่นมาก <laughs> กูกูกูไม่ไหวแล้วกูขออนุญาต เอามารีวิวเลยแล้วกันนะครับ และแน่นอนนะครับว่าวันนี้เป็นคิวของการรีวิว Digivice Color Version ดี ทรี นะครับ นี่ ก็กำลังเป็นกระแสนั่นแหละนะ จริง ๆ แล้วผมไม่ได้มีแค่กล่องเดียวนะครับ ผมมีทั้งหมด หนึ่ง กล่อง สอง กล่องและ สาม กล่องนะครับ ในการ unbox เนี่ยผมขออนุญาตแกะเป็นตัวที่เป็นตัว Special Edition นะครับไอตัวเขาเรียกว่าอะไรนะตัว ดี เอ็กซ์ นะครับ เพราะว่าอีก สอง กล่องที่เหลือมันจะเหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็จริงๆผมแอบแกะมาแล้วรอบหนึ่งด้วยนะครับ เพราะว่าแกะออกมาติดฟิล์มนะครับ ก็เดี๋ยวเอามาให้ดูกันแล้วกันนะว่าภายในกล่องเนี่ยมีอะไรบ้าง รอบข้างก็จะมาเป็นเหมือนตัว Digivice เอ่อตัว Digivice ที่ผมเคยมีเลยนะครับ ถ้าจำไม่ผิดเนาะกล่องก็จะมาเป็นกล่องน้ำตาลอย่างนี้เหมือนกันนะครับ นี่เห็นไหมรอบข้างกล่องเป๊ะเลยเป๊ะเลยนี่ไม่มีอะไรไม่เหมือนกันเลย <laughs> เหมือนกันทุกตรงนะครับ เหมือนกันทุกส่วนนะฮะอ่าแต่ว่าตรงข้างหน้าก็จะเขียนไว้เป็น ดี ทรี นะครับ ยี่สิบห้า ปี Digivice Color Evolution นะครับ ก็ ตั้งใจว่าจะตามเก็บไปจนกว่าตัวตัวจะถึงตัวของภาค Frontier Frontier ไหมที่เป็นมือแบบผมจำไม่ได้นะครับ น่าน่าจะภาค Frontier เพราะว่าถ้าหากว่าเป็นอีกภาคหนึ่งที่ผมจะไม่ค่อยอินคือหลัง Frontier ไปมันเป็น Saver นะครับ ซึ่งหลัง Saver ไปเนี่ยผมไม่ค่อยได้ตามแล้วแล้วผมก็รู้สึกว่าไม่ค่อยชอบเนื้อเรื่องหลังจากนั้นเท่าไหร่นะครับ ก็ความทรงจำวัยเด็กผมผมจะไปจบอยู่ภาค Frontier เพราะฉะนั้นผมตั้งใจว่าจะเก็บ Digivice อีกประมาณสัก สองถึงสาม Collection นะครับ ก็คือจะเป็นตัวรุ่นของ D-Arc ปะอ่าน่าจะเป็น D-Arc นะครับที่เป็นการ์ดรูดการ์ดนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวสแกนมือนะครับ หลังจากนั้นไอ้ตัวสุดท้ายเนี่ยของภาค Saver เนี่ยก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึง อ่ะ นอกเรื่องไปเยอะนะครับ กลับมาโฟกัสที่เรื่องของเราดีกว่านะครับ เจ้าตัว ดี ทรี นะครับ เปิดเข้าไปในกล่องก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เหมือนเดิมนะครับอืมเห็นกระดาษมันยับๆอย่างนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ ผมแอบแกะไปแล้ว <laughs> แกะมาติดฟิล์มนะครับ แกะมาติดฟิล์ม เพราะว่า จากตอนแรกตั้งใจว่าจะรีวิว พร้อมอุปกรณ์ครบเซตมันนะครับ ขาตั้งขาเติ้งอะไรอย่างเงี้ย ไปที่เป็น stand อะคริลิกนะครับ แต่ ไม่ไหวละเออเดี๋ยวเดี๋ยวโทษทีให้ดูหน้ากล่องก่อน นี่เป็นไง หน้ากล่องของ ดี ทรี นะครับ ต้องบอกว่าเป็น Digivice ที่กล่องสวยมากนะครับ โอ้โหมันผมประทับใจกับกล่องของ Digivice ยี่สิบห้า ปีมากเลย แล้วผมก็รู้สึกว่าคุ้มค่ากับเงินที่เสียไปนะครับ ถึงแม้ตอนนี้ เออผมเห็นในกลุ่มเขาไปกดกันในล็อตของ Dream Toy นะครับ ใน Dream Toy นะ เออ ลองไปดูใน Shopee นะครับ ถ้าบางคนอาจจะเจอราคา สองพันห้าร้อย สองพันหกร้อย สองพันเจ็ดร้อย อย่างเงี้ย ผมแนะนำว่า เอ้ย ถ้าใครอยากได้แล้วเราไม่ได้ pre ไว้อะไปกดได้เลยนะ แต่ว่าสีฟ้าไม่มีแล้ว แต่ว่าไอ้ตัวสีดำกับสี special เนี่ย พอไปเจอโค้ดใน Shopee อะใครที่ไม่ได้ pre ไว้อะโอ้โห ผมแบบเจ็บปวดมากเลย ผม pre ไว้ราคาราคาเต็มอะแต่ปราก ปรากฏว่าในใน Shopee ราคาถูกกว่านะครับ แล้วก็เป็นของล็อต Dream Toy ด้วยนะครับล็อตเดียวกับผมด้วยแต่ไม่เป็นไรนะครับ ผมก็ play safe เพราะผมมั่นใจว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนี้ทุกทุกเวอร์ชันนะครับ เดี๋ยว D Arc เนี่ยเป็นตัวขายดีนะที่เป็นดูกมอนอ่ะผมว่าอันนั้นก็คงต้อง pre เหมือนเดิมนะครับ ผมคงไม่ไปรุ้นเอาตอน Shopee แต่ว่าถ้าใครไม่รีบนะครับ ผมเชื่อว่าในกลุ่มมีหลุดๆให้เห็นกันเยอะแยะเลย เพราะว่าตอนช่วงมาใหม่ๆราคาก็ดีดไป สี่ห้าพัน เลย สุดท้ายแล้วพอทุกคนรู้ได้นะครับว่ามันไม่ใช่ของที่ limited ขนาดนั้นอ่ะเออเนี่ยราคามันก็จะกลับมาปกตินะครับอ่ะอันนี้เป็นหน้าตาเนาะไม่ได้มีอะไร ก็คล้ายๆเดิมนะครับพอเป็นล็อตของ Dream Toy มันก็จะมีแบบเนี่ยนะครับเพราะมันเป็นล็อตไทยนะ ข้างในนะครับของตัวที่เป็น ดี เอ็กซ์ version นะครับคุณจะได้มาเป็นตัว Digivice ที่เป็นสีฟ้าเขียวนะครับก็คือตัวของ Stringmon กับ XVmon ที่มันทำการ Jogress กันนะครับเอ่อแล้วก็ด้านขวานี้คุณจะเห็นมันคือ Digimental นะครับทั้งหมด สิบสองป่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะ สิบ ไม่ใช่ สิบสอง ไปจำมาจากไหนมาเนี่ย เออ Digimental ทั้งหมด สิบ ชิ้นนะครับ นี่แล้วก็เป็นตัว Digivice นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมขออนุญาตเอา เอาของที่อยู่ด้านหลังออกมาให้ดูก่อนเนาะ ยังไม่ได้แกะ อันนี้เหมือนกันนะครับ ผมค่อนข้างมั่นใจว่าจะคล้ายๆกันกับตัวเอ่อ Digivice ก่อนหน้านี้นะครับ ใครไม่เคยดูไปดูรีวิวได้นะครับ แล้วก็ อันนี้เป็น anniversary โห เป็น book book box set นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแกะดูนิดนึงเนาะ เพราะว่า จริงๆก็ไม่ได้ตั้งใจซื้อมาขายอยู่แล้วนะครับ เพราะงั้น ว้าว ผมชอบความใส่ใจของบันไดจังเลย ความใส่ใจของบันไดก็คือต่อให้เป็นเทปเนี่ยใสๆ <laughs> เทปใสที่แปะมานะครับ มันจะไม่ทำให้ซองของคุณเสียหายนะครับสำหรับใครที่อยากจะเก็บ box set โหดูดิ art book นะครับ ดูกันว่า art book ด้านในมีอะไรบ้างนะครับ หลายคนบอกพี่เปิดไป Digivice เถอะผมอยากดู Digivice แล้วไปใจเย็น แหมหลายโหย นี่นะครับ อีกสองตัวมันก็จะเป็นตัวสีตัว Digivice สีฟ้ากับสีดำนะครับ ที่ผมสั่งมา อืม โอ้ ไดซึเกะนะครับ แล้วก็เป็นวีมอนนะครับวันนี้เขาบอกร่างพัฒนานี่ spoil ตัวเองนะ <laughs> spoil ตัวเองวะเนี่ยโหมีมีแมกนามอนด้วยเหรอ เฮ้ย อย่างงี้เท่ากับว่าถ้าเราได้ดิจิเมนทอนแห่งปาฏิหาริย์คือผมเข้าใจว่ามันมีวิธีฟาร์มดิจิเมนทอนอยู่นะครับ แอบไปดูวิธีการเล่นมาคร่าวๆนะครับ เออไรดามอนกับแมกนามอนโหถ้าผมได้ fragment ของดิจิเมนทอนแห่งปาฏิหาริย์นี่ผมจบเกมได้เลยปะเพราะมันเป็นร่าง mega แล้วอ่ะ <laughs> โอ้แล้วมี X V มอนนะครับ อันนี้ก็จะมีตัวเวอร์มอนกับสตริงมอนนะครับ อ่า อันนี้จะเป็นเคนนะครับ เคน อิจิ อิชิโจจิเคน เออ แม่ง <laughs> หล่อนชื่อ มิยาโกะ โอ้ นี่ดูมิยาโกะนะครับหนูมิยาโกะ โอ้มิยาโกะก็มีดิจิเมนทอนให้แปลงร่างทั้งหมด สอง แบบนะครับ นี่เป็นร่าง armor นะครับ แล้วก็เป็นอควายลามอน เอ๊ะมันไม่มีร่างพัฒนาเต็มรูปแบบเหรอ โอ้นี่นี่ เออ นี่ก็เหมือนเหมือนกันนะครับ นี่ไม่ได้ไปสุด โอ้โหปาตามอนไปถึงเซราฟีมเลย ปาตามอนไปถึงเซราฟิมอนเลย โคตรขี้โกง มี armor ร่างเดียวนะครับ เป็นเปกัสเปเปกัสมอนนะครับ จะอ่านเป็นเปกัซัส เปกัสมอนนะครับ โอ้โห แสดงว่าเป็นแองเจมอนโฮลี่แองเจมอน แล้วก็เป็นเซราฟิมอนเลยนะครับ โอ้โหดร้าย อ่ะ อันนี้ก็ไป โอ้โฮลี่ดรามอนเลย อืม แล้วก็มาโฮลี่ดรามอนนะครับ อันนี้เป็นฮิคารินะครับวอลเรส อ่าวอลเรสนี่โหแสงแม่งไปสุดให้แค่ร่างนี้นะครับ ไปสุดให้แค่ร่างอ่ากัมมิมอนนะครับกัมมิมอน อืม เป็นร่าง armor ด้วยนะ ว้าว อันนี้เป็น ดี เอ็น เอ Evolution นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ ไอ้หน้านี้แม่ง spoil จัด เฮ้ย เดี๋ยวนะ ว้าว เฮ้ย ตอนแรกอ่ะผมกำลังสงสัยอยู่เว้ยว่าไอ้ไอ้เรื่องเนี้ยคือมันจะเป็นเหมือนตอน ผมกลัวจะเป็นเหมือนตอนตัวก่อนหน้านี้ก็คือว่ามันจะไปจบที่โอเมกามอนนะครับ ก็คือเล่นกี่ครั้งไม่รู้ว่าผมจำไม่ได้นะ มันก็จะบทร่างสุดท้ายที่โอเมกามอนนะครับ ไม่ได้ไปต่อที่ร่างก็เรียกร่างสุดๆของโอเมกามอนเลยตอนนี้มันคือมูซิเฟอร์โหมดเนาะ แต่ว่าอันเนี้ยโหเขาเลยจากเขาเลยไปถึงภาค The Movie เลยนะครับ นี่เห็นไหมนี่เขาไปจบให้ที่ภาค The Movie นะครับ ก็คือตัว Imperial Dramon นะครับ เป็น Paladin Mode นะ โอ้โห สุดยอดว่ะเฮ้ยเจ๋ง ไม่น่าเชื่อเนี่ยโอ้แล้วผมซื้อ stand ที่เป็นเพลดรามอนมาแล้วกัน <laughs> แต่ไม่เป็นไรมันเข้ากับคู่สีนะครับ มันเข้าคู่สี เพราะว่าไอตัวดิจิไวอันเนี้ยมันคือสีของเพลดรามอนนะครับ มันก็เข้าคู่มันแหละสวยดีนะครับ โอ้โห นี่คือดิจิเมนทอนนะครับ ทั้งหมด สิบ ชิ้นนะครับ Hope ความรู้ ความหวัง Miracle Light Destiny Purity นะครับ อ่า ก็ข้อมูลทั่วไป เอ๊ะ เอ่อ มีอากุมอนให้เล่นด้วยเหรอ หรือว่าเป็นแค่กิมมิคโผล่มาเฉยๆ เนี่ย ตัวละครจากภาคเก่านะครับ อันนี้มันจากภาคดูไอ้นี่ด้วย อืม มีตัวละครภาคเก่าให้เห็นนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าเวลาเล่นจริงๆ แล้วจะมีโผล่มาไหมนะครับ ผมก็ไม่ได้อยาก spoil ตัวเองมากนะโอ้โหศัตรูเยอะมากนะครับ โอ้มีเมทัลไอ้นี่ด้วยเมทัลเกรมอนที่เป็นไวรัสนะครับ ไวรัสเมทัลเกรมอน โอ้คิเมรามอนนะครับ นี่มีอะไรอีกอะโอ้เยอะแยะว่ะ โอ้โห art book นี่ <laughs> spoil ยันจบเกมเลยปะเนี่ย โอ้โห ใช่เลย มี โอ้โห มีเดียโบมอนด้วย โอ้นี่มี area ให้ดูนะครับ ก็ประมาณนี้ ประมาณนี้ โอ้ เปิด art book นี่จบเกมได้เลยนะ <laughs> เออ เก็บเก็บเก็บพอก่อนนะครับ กลับมาดูที่กิมมิคหลักจริงๆของเรานะครับ ขออนุญาต อืมเอ๊ะมันอยู่ไงวะ เออ อยู่อย่างนี้ถูกแล้ว แล้วก็อันนี้ปิดในนี้ใช่ไหมอ่า โอเค ด้านในนะครับ ด้านในเนี่ย สิ่งที่คุณจะได้เลยก็คือดิจิไวท์แน่ๆแหละหนึ่งอันนะครับ แล้วก็ที่ติดยากชิบหายเลยติดอะไรวะ เอาแม่งติดเทป <laughs> ผมก็ว่าไอ้เหี้ยเปิดไม่ออก แม่งมีเทปใสอยู่ โหย ทำไมแปะเทปใสวะ เทปใสแปะโดนกระดาษไอ้นี่มาด้วยอะกระดาษไขมาด้วย พยายามแกะเบาๆนะครับ ไม่ให้มันไม่ให้กระดาษไขมันขาด อ่า โอเค ได้แล้ว เหลืออีกข้างหนึ่งมือ มือไม่นิ่งเลย โอ้โห อ่ะ ได้แกะได้สักที นี่นะครับ ด้านในก็จะมีตัว โอ้ยแม่งยังจะใส่ แม่งยังจะใส่นี่ให้ ด้านในก็จะมีตัว Digivice นะครับ นี่ให้ดูสี ดี เอ็กซ์ เป็นไง แม่งยังสวย อันนี้ติดฟิล์มไปแล้วนะครับ แล้วก็เออพอพอติดฟิล์ม ที พี ยู แล้วมันก็รู้สึกเนียนเนียนดีเหมือนกันนะ ตอนแรกติดไปมันก็จะมีฟองมีอะไรนะครับ แต่พอทิ้งไว้นานๆเนี่ยเออมันก็เนียนไปเลยเนาะ แปลกตาดีนะครับโอ้โหสีแบบ ตอนแรกไอ้สี ดี เอ็กซ์ เนี่ยผมบอกเลยว่าแม่งเป็นสีที่คนวิจารณ์มากที่สุดเลย แล้วก็คนไม่ค่อยสั่งมากที่สุดเลย เพราะว่าสี ดี เอ็กซ์ แม่งไม่ค่อยสวยนะครับ ต้องยอมรับเลยว่าแม่งเป็นสี Digivice ที่พอมันโจเกสกันแล้วสีเขียวกับสีน้ำเงินอะโทนแม่งทึบมากแล้วมันดูไม่ค่อยสวยนะครับ ผมเองตอนแรกผมก็ยังแบบเอ๊ะนิดนึงอะรู้สึกว่าเฮ้ยมันสวยหรือไม่สวยดีวะ แต่ว่าที่ต้องซื้อ ดี เอ็กซ์ เพราะว่ามันแถมนี่ครับ มันแถม Digimental ครับ นี่อ่ะเดี๋ยวผมไม่เอา Digimental ออกมาให้ดูนะ ให้ดูอย่างนี้ไปนะครับ นี่นี่นี่เป็นไง โคตรสวยเลย โอ้โห สวยจัดอะ ดี เอ็กซ์ ที่คุณจะได้ก็คือ Digimental นะครับ Digimental เออ ซึ่งตอนแรกอะผมอะไม่ค่อยชอบสีอย่างที่บอกไปนะครับ แต่พอปรากฏว่าของจริงมาแล้วอะได้เล่นของจริงนะผมบอกเลย ดี เอ็กซ์ แม่งเป็นสีที่สวยที่สุดตั้งแต่ผมเปิดกล่องมาเลยอะไม่น่าเชื่อว่าพอมันเป็นเนื้อพลาสติกเป็นเนื้อแบบผิวสัมผัสเนี่ยแล้วเนื้อพลาสติก Digivice ตัวเนี้ยมันอันนี้มันเป็นพลาสติกแข็งมันเป็นพลาสติกแข็งๆแต่อันเนี้ยไอตัวด้านข้างมันอะเนี่ยมันเป็นความรู้สึกยางๆนิดนึงอะซึ่งผมไม่กล้าเอาเล็บขูดเลยว่ะอธิบายไม่ถูกเหมือนกันแต่รู้สึกว่าเนี่ยมันเป็นผิวยางๆเด้งๆนะครับมันเป็นวัสดุยางๆนะครับก็เวลาเล่นเนี่ยเช็ดทำความสะอาดบ่อยๆแล้วกันนะครับเพราะว่าไอ้พวกวัสดุที่เป็นยางนี่มันจะค่อนข้างสะสมแบคทีเรียเนาะแต่ผมพอรู้ว่ามันเป็นยางอย่างเงี้ยผมเริ่มมีข้อกังวลแล้วว่าไอ้ยางตัวเนี้ยมันจะอยู่กับเราไปได้อีกนานแค่ไหน <laughs> อนาคตมันจะเหนียวหรือเปล่านะครับอันนี้ต้องเก็บกันดีๆนะใครที่ซื้อสายสะสมมาเนี่ยผมแนะนำว่าลองหาตู้อะไรหรือว่าที่มันกันความชื้นกันอะไรอย่างเงี้ยเลยนะเพราะว่าไม่งั้นอ่ะอย่าพยายามอย่าให้มันโดนแดดด้วยนะครับเพราะว่าถ้าโดนแดดมากๆเข้าเอยหรืออะไรเอยเนี่ยมีโอกาสสุ่มเสี่ยงมากๆนะครับที่ยางไอ้ตัวนี้มันจะมันจะเหนียวนะครับแล้วก็จะเสื่อมสภาพเนาะแต่มันเป็นเออนั่นแหละ <laughs> ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมมันไม่ทำเป็นพลาสติกแบบเดียวกันออกมาเลยซึ่งคนส่วนมากเขาอยากได้ความ เขาเรียกว่าอะไรนะ ความถาวรมากกว่า อยู่แล้วอ่ะเพราะว่าคนที่ซื้อพวกนี้นะครับส่วนมากแล้วมันจะไม่ใช่เด็กน้อยหรอก <laughs> มันเป็นเด็กในวัยผมนั่นแหละมันเป็นคนในวัยผมนั่นแหละซื้อกันนะครับเพราะว่าเด็กน้อยเขาก็ไม่ค่อยซื้อกันนะเด็กไม่ค่อยเล่น Digivice นะครับแถมแม่งราคา สามพัน อ่ะ สามพัน กว่าบาทอ่ะเด็กที่ไหนจะซื้อวะมึงไม่ได้ทำมาขายเด็ก เออมึงทำมาขายพวกกู อ่ามาดู อันนี้เป็นของ ไดซุเกะนะครับอีกสีหนึ่ง ขออนุญาตแกะให้ดู คร่าวๆนะครับเพราะว่าด้านในกล่องเนี่ยคาดว่าจะเหมือนกันนะครับโอ้ย สวยจริงๆเว้ย อ้าว ฟิล์มลอกเฉยเลยไม่ได้ดูอ่าไม่เป็นไรนะครับแปะได้กดกดนี่คือไดสเกะนะครับสีฟ้าก็ยังเป็นวัสดุเป็นยางเหมือนกันนะเนี่ยเออวัสดุเป็นแบบเดียวกันนะครับด้านข้างนี้จะเป็นยางๆนะฮะซึ่งผมก็โอเคนะแต่ว่าผม happy กับตัวสี ดี เอ็กซ์ มากกว่านะครับก็คิดว่าคงจะเอาตัวสี ดี เอ็กซ์ ไปเล่นนั่นแหละสีฟ้ากับสีดำเนี่ยคิดว่าจะเก็บสะสมนะครับเป็นคอลเลกชันตั้งขึ้นตู้นะครับ <laughs> ขาดนะครับตอนเด็กขาดนะครับ มีแค่นี้นะไม่มีอะไรเลยในกล่องด้านล่างน่าจะเหมือนกันเอ๊ะเดี๋ยวนะ อ่าตัวธรรมดาจะไม่มี art book มาให้นะครับไม่มี เพราะฉะนั้นใครอยากได้ art book เก็บสะสมสวยๆนะ ผมแนะนำว่ายังไงก็ต้องเป็นตัว ดี เอ็กซ์ นะครับ บันไดเขาคิดไว้แล้วนะครับว่า ยังไงคุณก็ซื้อครบทุกสี <laughs> ไม่ใช่ทุกคนหรอก ต้องบอกว่าไม่ใช่ทุกคนหรอก แต่ว่าผมอะ บ้าโรคจิตนะครับ อยากอยากซื้อให้ครบ แต่ผมมีเป้าหมายในการเก็บผมไงว่าเดี๋ยวพอไปถึงตัว D-Arc ก็จะจะเลิกแล้ว แล้วก็ไม่เก็บแล้ว เอ้ยไม่ใช่ D-Arc ตัวของภาค Frontier นะครับ ก็จะเลิกแล้ว อืม อันนี้เป็นตัวสีดำนะครับ ของเคนนะครับ กลายเป็นว่าสีดำเนี่ยเป็นสีที่ผมชอบน้อยที่สุดเลยอะผมชอบสี ดี เอ็กซ์ มากที่สุดเลย แปลกใจมากเหมือนกัน โอ้ดูดิ นี่นะครับ สีดำก็เป็นยางเหมือนกันนะ เออ ขนาดสีดำ สีดำยังเป็นยางนะครับ แอบแอบหงุดหงิดตรงเนี้ย ตรงที่มันเป็นยางอ่ะ ผมกลัวว่าอนาคตอ่ะมันจะอยู่กับเราไม่ยืดนะครับ มันจะอยู่กับเราไม่นาน แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอดูกัน ถ้าเราเก็บรักษาดีๆ ผมเชื่อว่าวัสดุทุกอย่างอ่ะ มัน มันก็อยู่ได้แหละ มันก็อยู่ที่การรักษานะครับ อ่ะ ก็ทั้งหมดจบไว้แล้วกันนะครับ ประมาณนี้ จริงๆ ไม่ได้ตั้งใจจะมารีวิวเลย อย่างที่บอกนะครับว่าอยากจะเก็บ ไว้รีวิวตอนที่ของมันครบเซตอะไรครบทุกอย่างแล้วที่พร้อมจริงๆนะครับ เพราะว่าตั้งใจจะรีวิวพร้อมตัว stand มันด้วยแล้วก็อะไรด้วย แต่ว่าไม่ไหวแล้วนะครับ ชาวบ้านเขาเล่นกันหมดแล้ว แล้วก็ตัวเองก็นั่งมองแล้วก็ อยากเล่นอะ รีวิวก่อนเลยแล้วกัน <laughs> stand ก็คุณไปหารูปเอาในไอ้นี่แล้วกันนะ ผมสั่ง Shopee ไว้ stand มันไม่ใช่ของลิขสิทธิ์นะครับ เป็น stand ของ third party แต่เขาทำมาแล้วสวยมากเลย เหมือนตัวไอ้ตัวตัว Digivice ก่อนหน้านี้นะครับ ของภาคอากูมอนอ่ะเออโอเค ก็จบไว้เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวเจ้าตัว ดี ทรี Digivice นะครับ ไม่ใช่รีวิวเนี่ยเป็นเรียกว่าการ unbox นะครับเออรีวิวไปหาดูเอานะครับ เพราะว่าถ้าผมรีวิวไปเนี่ยมันจะกลายเป็นการ spoil ซึ่งผมไม่อยากไม่อยาก spoil นะครับ แต่สำหรับใครที่ไม่ได้มีเครื่องอยู่ในมือแล้วคุณอยากจะรู้ว่าเนื้อเรื่องเป็นยังไงเล่นไปถึงไหน ระบบเล่นเป็นยังไงก็ไปลองหารีวิวดูกันได้นะครับ มีหลาย channel ทำไว้เนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ Enjoy your toy นะครับ bye.